สวัสดีครับน้อง GN
我
วันนี้น้องเจนจะมาแนะนำรถอะไรบ้างครับ รถคันโปรดของเจนมีรถอะไรบ้างครับ แนะนำเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ คันที่หนึ่งคันที่หนึ่งคันไหนคะ อันนี้รถอะไรครับ ไหนขอถ่ายดู
รถตังโก ค่ะ
Police car นี่นะคะทุกคนคันต่อไปค่ะ
ขอฟังรถเก็บขยะ
ภาษาอังกฤษอะไรนะ
ตาเจฮากาโวโอนข้ากาโว
garbage truck โอเครถเก็บขยะ garbage truck นะคะ ต่อไป มีรถอะไรอีกครับ
我看
อ๋อ มันคืออะไรนะ
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เก่ง
ว้าฮ่าฮ่าปัง
เก่งมาก ต่อไปมีอะไรอีก
我打哈哈一
รถดับเพลิง fire engine fire truck ก็ได้นะคะ
我还没กัน
ต่อไปอะไรคะ เจ็ตอะไรคะ
เจ
jet ski
ฮัสกี้
เก่งมาก ต่อไปมีอะไรอีก
我混呀，
สปริงอะไรนะ
哈金
สปริงโก
哈金古，
เก่งมากนะคะ นี่รถ
哈金
เครื่องบินภาษาอังกฤษอะไรนะ
เอเฮ
airplane หรือว่า airliner ได้ไหม ใช่ป่ะ airliner airplane ก็ได้ เก่งมากอ๋อ อันนี้รถอะไรคะ ตักดินใช่ไหม
我感觉เอฮะเฮกา
อ๋อ excavator รถตักดินนี่ โอ้ สวยมาก ต่อไป
我发哈西，
คันที่ 9
我发，
รถบัส school bus หรือเปล่า
哈巴，我耶，
รถโรงเรียน
我看看样啊，
เหมือนคันใหญ่เลย
会我开嘿。
ครับ อันนี้อะไรเอ่ย
我
รถ
ขออีห้า
โมปูนคอนกรีตมิกเซอร์นะคะ อู้ซิ่งมากเลย นี่สวยจริงๆด้วยนะคะทุกคน มีอะไรอีกคร
我给看
ับ ร
大家看我当
ถ โอ้ สวยมาก
我看看
ครับ garbage truck นะเปิดได้ด้วยนะคะ
我回家干。
garbage truck จู้ <laughs> มีอะไรอีกจะแนะนำเพื่อนๆ
我把
รถบัสนะ
哈我
รถบัสไทโยสีแดงสวยมากเลย วิซิ่งเลย ต่อไปมีอีกไหม โอ้ รถอะไรคะเนี่ย รถอะไรคะ รถอะไรนะ บดถนนเหรอ
我哈我拉汉。
Roller truck อ๋อ เท่จังเลย ล้อใหญ่มากนะคะ <laughs> ต่อไปมีรถอะไรอีก
我把哈我一天，我去妈妈。
รถไทโยสีเขียว สีน้ำเงิน สวยจังเลยนะคะ ซิ่งมาเลย ปู๊
ผมนะคะ
นี่อะไรเอ่ย รถอะไรคะ
โอเค
รถเครน ว้าว รถสามารถยกของได้ด้วยนะคะ
เอาหัวขอเยก้า
สวยมาก
เอาหัวกะกิก้า
หวายทะลึ่ง <laughs> เด็กอ้วน <laughs> หมดหรือยังคะ
ยังไม่หมด
รถมอเตอร์ไซค์เหรอคะ โฟร์วิวใช่ไหม ล้อใหญ่มาก ว้าว เก่งมากนะคะ อันนี้เป็นรถอะไรนะ เขาเรียกรถอะไรนะ
โอเค
อ๋อ car racing ใช่ไหม มีสีม่วง สีน้ำตาล มีเยอะแยะเลย สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีเทา โห เยอะมาก คันโปรดของ GN หรือเปล่าครับ
อันนี้ก็โอเคที่หัวก็แห
บายบายแฟนคลับหน่อย บายบา
ว่า
ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กดอะไรกดอะไร
เขียนว่าผี
กดไลค์
คนนั้น
กดติดตาม
คนกาผี
เพจ
อ้า
บายบาย กิ่งไปแล้ว <laughs>